สวัสดีค่ะมาพบพ้อกับสาวธาตุพนมในต่างแดนอีกเช่นเคยเนาะค่ะเมื่อนี้หนุ่ยสิมานำเสนอ หลังจากที่หนุ่ยได้ไปเก็บ หญ้าหานมาแล้ว เบรนนาชรอกภาษานอร์เวย์เนาะจ๊ะพี่น้อง หนุ่ยสิมี หลังจากเก็บมาแล้วหนุ่ยมีวิธีอย่างแน่อันนี้หนุ่ยลวกเสร็จแล้วเด้อพี่น้องหนุ่ยลวกเสร็จเบิดแล้ว ลวกเสร็จปุ๊บหนุ่ยสตาร์ทน้ำ ในน้ำลวกนะใส่เกลือไปน้ำแน่เด้อพี่น้องเพื่อความสะอาดจักหน่อยเนาะแต่หลังจากล้างแล้วก็เอาข้างหม้อเดือดแล้วก็ ลวก เตรียมน้ำเย็นให้พร้อมเนาะจ้ะพี่น้องแล้วเอาเกลือลงในน้ำเย็นน้ำจักน้อยใส่อีกรอบนึงจักนิดๆเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ ปั้นแบบนี้พี่น้องขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าย่านมันดาดมันบ่ดาดแล้วแต่ว่าใส่ถุงมือน่ะมันสิดีเพราะอีกอย่างมันก็กันที่แบบว่าบ่ให้บูดบ่ให้เสียเพราะเฮาสิใส่ซองฟรีซอยู่เนาะจ้ะแต่ว่าก็เฮ็ดเพื่อไว้เพื่อความสะอาดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ โอเคนะจ๊ะติดตามกันเลยจ้ะพี่น้อง หน่วยค่ะสิให้พี่น้องเบิ่งเอาทางนี้ขึ้นเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า พี่น้องจะได้เห็นน้ำเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือคาบหนึ่ง กินหนึ่งครั้งทำซุปก็ได้จะทำลวกทำเอียงก็แล้วแต่เนาะจ้ะพอลวกเสร็จละเฮ็ดปั้นเป็นก้อนอย่างสิพี่น้องคือกินเทื่อหนึ่ง หน่อยกะ เวลาเฮาจับกินเฮาสิเฮ็ดเฮาสิเอาออกมากินกะจับเป็นก้อนๆแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ได้สามคาบพี่น้องเก็บมาเมื่อนี้นะนี่ ก็ บีบลมออกน้ำแน่จักหน่อยก็ดีนะจ๊ะพี่น้องแพ็คดีๆ อ่ะหน่วยบ่มีอันนั้นคือเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่จริงๆก็บ่เป็นหยังตู้เย็นเฮามีหลาย มัดปากให้ดีๆพี่น้องเอ้ยจังซี่ล่ะ จังซี่ล่ะโอเคเนาะจ้ะ หวังว่าคลิปนี้คือสิเป็นประโยชน์เนาะจ้ะคลิปสั้นๆแต่มีความหมายเนาะจ้ะพี่น้องกินสามคาบจับออกทีละก้อนนะจ๊ะพี่น้องทำซุปทำลวกทำแกง เอาสิแกงอ่อมแกงอ่อมแซ่บสุดพี่น้องเด้อ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สาวธาตุพนมเนาะจ้ะนำเสนอคลิปใหม่ๆดีๆสั้นๆแต่ได้ความหมายเด้อจ้ะพี่น้องสวัสดีค่ะ